สวัสดีครับ พ้อกับจ๊อดหนองบ้านครับ มื้อนี้จ๊อดหนองบ้านก็ออกหมายครับ ออกหมายมาสั่นตอกครับ มาสูบน้ำสูบปลาพร้อมครับ พุ้นล่ะครับ ทีมงาน บรรยากาศครับ บรรยากาศ เดี๋ยวให้ชม
หนูอบปิด
นอนนาครับผม มื้อนี้นอนนา นอนนา สั่นตอกพร้อมครับผม สระหลุมพร้อมครับ สูบสาง สูบสาง หาปลาครับ นี่แหละบรรยากาศทุ่งนาครับผม เมนูเด็ดมื้อนี้ก็นี่เลยครับ ที่เด็ด นกอบปิดครับผม
นกอบปิด
นกอบปิด โตบักใหญ่ครับผม
นกอบ
บรรยากาศนอนนาครับผม มื้อนี้นอนนา ติดตามชมไปนำกันเด้อครับ ครับผม บรรยากาศครับผม นอนนาครับ มื้อนี้เก็บบรรยากาศดีๆ มาให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันละครับ กับการนอนนา สั่นตอกยิงหนู ครับผม พุ้นละ บรรยากาศทุ่งนาครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ นี่ละของแท้ มีแต่แต้มเท่านี้ ครับผม ขออนุญาตเก็บแต้มครับ ร้อยครับ ครับผม เก็บแต้มครับผม ตอกคู่นี้เลยครับ วันนี้ ขออนุญาตเก็บแต้มก่อนครับ ครับผม มื้อนี้จ๊อดหนองบ้านละเก็บผลงานสามแต้มครับผม ผลงานสั่นตอกมื้อนี้ หลังจากออกหมายออกไปก็บ่ค่อยมีหมายให้สั่นดอกครับ ช่วงนี้คนใส่บ่วงก็หลายครับผม ก็เก็บสามแต้มที่สวยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ